ครบรอบ 2 ปีแล้วนะ
อ่ะกินได้ก็มึงข้าง
เลี้ยงชีสเค้ก1ชิ้นละกันอะ ไม่ต้องเขินหรอกนะ
อ่ะกินลูกกิน
เอาต้องหั่นให้ด้วย จะมากินอย่างนี้ได้ไงเป็นผู้ดีไม่ได้เป็น
อืม
เดี๋ยวเอาออกก่อนดิเอา ออกมาก่อนอะแล้วตัดใส่วางอย่างนี้ น้องใหม่ชอบกินอะไรชีสเค้ก
อืม ลูกอ่ะกินเลย
โหอย่างนี้มันจะกินไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ต้องหั่นเล็กๆน้อยๆสวยๆเรื่องมากจะตาย
เอาลูกอ่ะกินนะ
ชอบกินชีสเค้กมากน้องใหม่เนาะกินเลยลูกอาม่าตัดใหญ่ไป ใช่ไหม ใช่ไหมคะ แม่ดูมันมองกล้อง
ชอบจริงๆอ่ะ
ชอบกินชีสเค้กมากแต่ต้องลีลาก่อนจะกินเลยไม่ได้
อืม
กินเท่าที่กินไหวลูกแล้วเดี๋ยวเก็บไว้บ้างมันกินเยอะมากก็ไม่ดีแล้วแม่จะนั่งไหนดีนะเนี่ย เก็บละเก็บ แม่เก็บพื้นที่เก็บที่เบาะ ใหญ่ไหม อาม่าตัดซะเละเลยดูซิชีสเค้กหมดเลย
อ่ะกินลูกกิน กิน อ่ะกินเลยลูกกินอ่ะกินเนี่ย
มันเยะอ่ะ
Birthday to you
เบอร์เดย์เลยลูก
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
วันครบรอบ2 ปีน้องใหม่มาอยู่กับมี2 ปีแล้วนะ
กินนะอ่ะมาทำไม
มันใหญ่
อ่ะ กินอุ้ยต้องป้อนด้วยเหรอ
มันใหญ่อะอาม่าเข้าใจ
อืม อืม
เจริญนะลูก
ยิ่งกงบอกยิ่งว่าตุ้ยอยู่กินยิ่งตุ้ยใหญ่เลย อืม ชอบจริงๆอ่ะ แล้วหล่นพื้นก็ไม่เก็บกินด้วย
เก็บแล้วก็เก็บ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ชอบมากชอบกินชีสเค้กที่สุด พอแล้วแต่กินเยอะเกิน
คอยคำนะคะ
กำลังกินกำลังติดลมบอกพอแล้วเครื่องเลยนะเนี่ย
ล้างช้อนด้วย
อีกหน่อยอะ ลองวางไว้ดูดิจะกินไหม
กิน ถ้าไม่พอกินอีกอ่ะหยิบเอาเอง
จะกินอีกไหม ถ้าไม่กินอีกก็เก็บเนาะอย่ากินเยอะเลย ให้หนูหมดนั่นแหละหนูกินเล็กขนาดนั้นแม่ไม่แย่งหรอก <laughs> แม่ไม่ป้อนมันก็ไม่กิน เอากินกิน บอกอาม่าดิอาม่าป้อนหน่อย บอกอาม่า
ได้หรอกมันกำลังเล็งหวยอยู่
พอแล้วนะงั้นอะเก็บแล้วนะ แล้วเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็นเนาะ